สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสไปรท์พูดถึงการแต่งตัวของเก๋ไก๋โดนวิจารณ์อีกแล้วล่ะครับสำหรับอดีตคู่รักยูทูบเบอร์อย่างเก๋ไก๋ สไลเดอร์และสไปรท์เพราะไม่นานมานี้สไปรท์ก็ได้มาออกรายการของนิกกี้ณฉัตรและเปิดใจเราว่าตอนนี้ได้เลิกกันแล้วโดยคุยกันทั้งสองฝ่ายว่าอยากจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตซึ่งตอนนี้ก็มีดาราเข้ามาจีบเก๋ไก๋ด้วยและในระหว่างที่พูดคุยกันนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องการแต่งตัวของเก๋ไก๋ที่ดูเซ็กซี่ขึ้นด้วยงานนี้หลังจากที่หลายคนได้ฟังสิ่งที่สไปรท์พูดแล้วก็ไม่โอเคหนักมากและได้ออกมาวิจารณ์ผ่านทวิตเตอร์เอาเป็นว่าเจ้าตัวจะพูดถึงเรื่องการแต่งตัวของอดีตแฟนว่ายังไงบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยครับนิกกี้ถามว่าเป็นห่วงเขาไหมเพราะว่าหลังๆเขาเหมือนโตเป็นสาวขึ้นตอนนี้เขาลงรูปเซ็กซี่สไปรท์ตอบว่าเขาชอบโชว์อะครับนิกกี้ถามต่อว่าเมื่อก่อนไม่ลงเลยถูกปะสไปรท์ตอบว่าเมื่อก่อนผมไม่ให้ลงเขาก็ต้องการให้ผู้ชายเข้ามานั่นแหละนิกกี้บอกว่าไม่ใช่เว้ยผู้หญิงทุกคนเขาก็เป็นนะเหมือนแฟนเก่าพี่เวลาเลิกกับพี่ก็ลงรูปบิกินี่เหมือนแบบอยากทำให้ก็ทำอ่ะทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นเลยว่าไม่เข้าใจผู้ชายที่คิดว่าเป็นเจ้าของชีวิตผู้หญิงอ่ะโลกไม่ได้หมุนรอบผู้ชายอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลิกกันไปยังจะมาบอกเขาชอบโชว์จริงๆผู้ชายไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าเราใส่ไม่ได้หรือได้เพียงเพราะหึงหวงด้วยซ้ำก็มีความสุขแบบนี้จะใส่แบบนี้อ่ะความหึงหวงไม่ใช่เรื่องโรแมนติกหรอกเพราะบางทีแค่ข้ออ้างบงการชีวิตอีกท่านบอกว่าโหทุเรศนะเอาผู้หญิงมาพูดงี้เออถ้าพูดในเชิงสร้างสรรค์คือจะไม่ไรอันนี้บอกชอบโชว์บ้าป่ะผู้ชายดีๆที่ไหนเขาจะพูดแบบนี้อีกท่านบอกว่าความคิดไม่พ้นจูอีกท่านบอกว่าไปมีทุกวันนี้ได้เพราะเก๋ไก๋จำไว้อีกท่านบอกว่าแต่นี่ว่าเขาร่วมสร้างมาด้วยกันมากกว่าแต่คลิปนี้ไม่ไหวกับคำพูดจริงๆค่ะอีกท่านบอกว่ามีปัญญาทำคอนเทนต์ได้แต่ไม่มีปัญญาในการพูดอย่างมีการศึกษาและวุฒิภาวะบูดอีกท่านบอกว่าก็นิกกี้มันคนไม่มีการศึกษาอีกท่านบอกว่าปากแจ๋วเสมอมาอีกท่านบอกว่าไม่ได้ปากแจ๋วแถวบ้านเรียกปากอีกท่านบอกว่าไม่ได้แฟนคลับเก๋ไก๋นะแต่แอบรู้สึกดีใจตอนที่รู้ว่าเขาเลิกกันแล้วอะเป็นต้นงานนี้ก็ทำเอาหลายคนไม่โอเคหนักมากเพราะมองว่าผู้หญิงจะแต่งตัวยังไงก็ได้และไม่ควรไปตัดสินว่าที่แต่งตัวเพราะชอบโชว์หรืออยากให้มีผู้ชายเข้ามาจีบนั่นเองล่ะครับซึ่งประโยคนี้หลายคนก็มองว่าไม่น่ารักมากๆเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเดี๋ยวนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ